สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับวัดห้วยด้วนนะครับออกในปีสองห้าหกห้านะครับผม นะครับคุณบอย ท่าพระจันทร์นะฮะเซียนเหรียญนะครับ นะครับแฟนพันธุ์แท้จัดสร้างเลยนะฮะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ย องค์นี้เป็นนวโลหะ นะครับหน้ากากเงินนะครับ ลงยาจีวรเนี่ยอยู่ในซีลเลยนะฮะ รักษาผิวไว้เลยนะในซีล นะ ก็จะถึงมือลูกค้าแบบ ยังพระยังไม่ช้ำเนี่ยมีโค้ดนะครับ นะม้วน <coughs> แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นตัวเห่า แล้วก็ หมายเลข number องค์พระสองสามเก้าเก้าเลขสวยนะฮะสองสามแล้วก็ลงท้ายด้วยเก้าเก้า เลขมงคลนะครับผม นี่หลวงพ่อพัฒน์ท่านก็เป็นพระเกจิชื่อดังนะครับวัตถุมงคลท่านประสบการณ์เยอะนะครับ ประสบการณ์เยอะมากแล้วรุ่นนี้เขาหากันนะพอดีผมจัดร้านเจอ จัดร้านเจอเหรียญสองเหรียญก็เอามา โพสให้เช่าบูชากัน นะครับรุ่นนี้เนี่ยคุณบอยทุ่มเทจัดสร้างมากนะครับใส่มวลสารเหรียญเก่าเพียบเลยนะครับ มีหลักฐานเป็นคลิปอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ เป็น รูปถ่ายเอาไว้นะครับผมก็ใส่รูปอะไรไปแล้วล่ะนะครับ สวยนะครับ ทำได้สวยแกะได้หน้าได้เหมือนหลวงพ่อพัฒน์มาก นะครับ แล้วก็ดูเหรียญนะฮะ เป็น นวะ เต็มสูตรนะนะเนื้อสีดำๆอย่างนี้นะฮะนี่ขนาดเหรียญออกมาใหม่ๆก็ดำอย่างนี้แล้วนะ ยิ่งเก็บยิ่งซึ้งยิ่งขลังนะครับผมหายากนะครับนวะเต็ม เขาเรียกว่าเต็มสูตรอย่างเงี้ยนะครับ เต็มสูตรนี่คือต้องใส่พวกทองคงทองคำอะไรด้วยยุคนั้นทองคำยังไม่แพงนะครับสองห้าหกห้า ยังพอเต็มสูตรได้ผมว่าระยะหลังนี่คงเต็มสูตรลำบากแล้ว นะครับ นี่ มีเหรียญเดียวนะครับ นะ ท่านก็เป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมนะหลวงพ่อพัฒน์ นะ ดีละสังขารก็ไม่เน่าเปื่อย รุ่นนี้ทันท่านเสกนะฮะหายากแล้วนะครับผมวัตถุมงคลท่านที่ทันทันไม่มีแล้ว นะ แล้วก็เหรียญสวยสดงดงามเนี่ยไปเลี่ยม เลี่ยมทองได้เลยนะครับเหรียญรุ่นนี้ รายการนี้เลี่ยมทองได้เลยสวย นะครับ แล้วตอนนี้ก็มีเซียนนะครับสายหลวงพ่อพัฒน์ก็ตามเก็บพระท่านอยู่นะฮะ ข้างหลังก็เป็นสิบสองนักษัตริย์ นะครับ แล้วก็ มันจะมี บล็อกทองคำบล็อกไม่ทองคำเดี๋ยวผมลองเช็คทีนะพอดีผมจำไม่ได้เคยทำคลิปเอาไว้แล้วล่ะ บล็อกทองคำดูไงบล็อกไม่ทองคำดูไงเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาตอบเพิ่มนิดนึง คลิปเดิมเลยนะฮะเป็นบล็อกธรรมดานะครับ นะแต่ว่าเนื้อก็ซึ้งนะฮะเนื้อนวโลหะ หน้ากากเงิน ลงยาจีวรสวยนะครับ จัดสร้างในสวยสดงดงาม ดูยังไงก็ซึ้งจมูกจเมิก เป็นฝรั่งเลยนะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เลยนะยังอยู่ในซีล อยู่ในซีลเลยนะฮะ รายการนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับวัตถุมงคลรุ่นเจ้าสัวนะครับ พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ หลวงปู่พัด นะครับเจ้าคุณพัดวัดห้วยด้วนนั่นเอง นะครับ ผมก็ใส่รูปไปนะ ใช้รุ่นนี้ใส่ มวลสารเหรียญต่างๆเพียบนะครับห้อยเหรียญเดียวก็เหมือนกับห้อยเหรียญพระเกจิที่มีมูลค่าราคาแพงๆว่าเต็มคออยู่ในคอเหรียญเดียวเอง นะครับ นะครับ ห้อยเหรียญดังๆไม่รู้กี่เหรียญฮะ ในภายในเหรียญเดียวกัน โอเคนะครับรายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ